เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็ได้มาในเซิร์ฟ พี ซี บ้างแล้ว อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟมาตรฐานเลยก็เป็นเซิร์ฟต้นเกม แล้วตอนนี้ก็เจอเป้าหมายแล้วโอ้ย แล้วปังโอ้ยเรียบร้อยเอาดิ แล้วก็ได้ลูกซองมาครับยังไม่ได้ไปไหนเลย สวย แล้ววันนี้เซิร์ฟมันก็ติดคิวครับตอนที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ก็เซิร์ฟเต็มนะ บอกเลยว่าวันนี้คือน่าจะดุเดือดแน่ แล้วก็ได้จักรยานมาไป และนี่ก็คือแคมป์เราครับ นี่ วันนี้ผมก็มาตี้กับเพื่อนในเกมเนี่ย เห็นมีคนอยู่ในเซิร์ฟนี้ก็เลยตี้มาแล้วก็ ได้ไม่ต้องวิ่งคนเดียวครับไป เมื่อกี้เราก็อยู่บ้านดีๆเลยก็มีคนเอาของมาให้เฉยเลย อยากจะเติบโตครับแล้วก็อัพบ้านไป ฟับ นี่ไงตอนนี้ก็ อ่าบ้านเราก็เป็นบ้านหินละ ไป ไปครับเดี๋ยวก็จะออกไปล่าเลยนะตอนนี้เราก็มีแค่ลูกซองแค่นี้ก็พอละ แล้วก็น่าจะพอแบบล่าได้บ้างแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหยของดี นี่ไงกำลังเปิดแชทเลยครับแล้วก็คนมาเฮ้ย แล้วดูของครับของโคตรเยอะ เอาว่ะ และเยอะจริงดูดิการ์ดพาสองใบโอ้โห แล้วชุดเหล็กมานะ เดี๋ยวสวยสิครับดูดิ นี่ยังไงแต่ก็เมื่อกี้นี่คือเกือบเลยนะผมไปเปิดแชทมาเลยก็ยืนนิ่งๆเลยแล้วก็ดีที่กลิ้งทันครับ ไป เดี๋ยวไปเก็บของครับตอนนี้คือเติบโตจริงเพราะว่า แล้วก็ได้ปืนกึ่งมานะ อันนี้คือมันน่าจะไปเปิดห้องการ์ดมาเนี่ยแล้วก็ได้ปืนกึ่งมา อย่างนี้สวย ดูดิ นี่ มาไปใหม่ครับ นี่ตอนนี้เราก็มีลูกซองแฝดแล้วก็ อ่าเป็นเสื้อเหล็กนะ บอกเลยว่านี่คือต้นเกมด้วยเนี่ยแล้วเราก็มีเสื้อเหล็กนะ ของดี ว้า ข้างหน้าเราครับตอนนี้มีคนวิ่งนะ แล้วก็ฟับ เอาปังเรียบร้อยครับโอ้โหเม็ดเดียว นี่ แล้วก็ได้ลูกซองมาครับ ว้า ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปล่าต่อนะเดี๋ยวไปดูแถวหน้านิวเคลียร์ครับเผื่อว่าจะมีคนเนี่ย วันนี้เราก็ตอนนี้ก็มีกันแค่สองคน ไป มีเสียงเท้า แล้วก็มีคนครับโอ้ย สองคนด้วย โอ้โหแล้วแต่ละคนผมยิงไปนี่คือ damage ไม่เข้าเลย เดี๋ยวไปดูคนนี้ก่อนครับ แล้วก็เรียบร้อยโอ้โหแล้วก็มีแค่มีด ส่วนตัวนี้คือขี่ม้านะแล้วก็ปล่อยไป ไป เดี๋ยวไปดูหน้าเมืองก่อนครับแถวนี้ก็น่าจะพอมีคนบ้างเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้วไงไม่ได้ผมยิงไม่โดนนะ แต่ก็ดีครับที่ยิงโดนอยู่ แล้วก็ได้ปืนมา ไป ไอเซิร์ฟมาตรฐานนี่คือผมชอบอย่างนี้เลยแล้วก็ ยิงไปแล้วก็ได้ของมาหมดนะ พอไปเล่นในเซิร์ฟจัดอันดับนี่คือมันก็จะสุ่มของ drop อะ ยิงไปก็ได้ของมานิดเดียว แต่ก็มีอีกเลยครับ ตอนนี้คนในทีมเราก็บวกกันอยู่นะ แล้วก็ตามป้าย นี่ครับเห็นละ แล้วก็วิ่งไกลเชียว แล้วก็ตามสุดนะ จะไปได้ถึงไหนเชียว แล้วก็ฟับนี่ไง แต่ว่ามีปืนเปล่าครับแล้วก็ตามมาคนเดียวด้วยนะ แต่ก็ พร้อมบวกนะจังหวะนี้เนี่ย เดี๋ยวมีปืนเลยครับส่วนผมทีเดียวนี่ร่วงนะ ฟับ โอเคแล้วก็ร่วงอยู่ครับ ดูว่ามีของไหมแล้วก็ ไม่มีปืนครับแต่ก็มีของฟาร์มอยู่ปะ โอ้ย ตอนนี้สองเท้าเดี๋ยวเล่นตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็ร่วงครับ นี่ไงเอาดิ แล้วก็ได้ลูกซองมาแต่ว่ากระเป๋าผมนี่คือเต็มแล้วว่ะ ผมว่าแล้วก็ ต้องไปทำแคมป์หน่อยละ ทำแคมป์อยู่แถวนี้เนี่ยเพราะว่า บ้านเราก็อยู่ที่ airport นะมันโคตรไกล มาละโอ้โห แล้วคนมาไม่พักเลยแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวรอมันวิ่งมาก่อนนะเราก็มีแค่ลูกซอง แล้วก็ฟับ แล้วก็เรียบร้อยครับ นี่ ของเยอะจริงดูดิตามพื้นนี่คือผมเก็บไม่ได้เลยของเต็มตัว ปะแค่นี้พอแล้วก็ไปหาทำบ้านครับทำแคมป์เล่นอยู่แถวนี้เนี่ย เราจะได้เก็บของนะ ไปแล้วจ้า เอาแถวนี้พอครับ และเราก็ ทำง่ายๆพอนะ ไม่ต้องใหญ่มาก สี่บล็อกก็พอละ อันนี้เหล็กก็ยังไม่มีเลยเนี่ย แล้วก็ทำแค่บ้านหินพอ ประตูก็ ใส่ไปงั้นเลยครับ แล้วก็ต้องปิดด้วยกำแพงนะ นี่ง่ายๆพอ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเก็บของครับ แล้วเราก็ไปล่าต่อนะ ตอนนี้ก็คนอย่างเยอะ มาพร้อมครับ ตอนนี้ก็พร้อมลุย ตอนนี้ผมก็ใส่ชุดเหล็กอยู่นะ แต่ว่า เสียดายที่ตัวผมนี่คือยังไม่มีเลือดเด้งอ่ะ ไม่งั้นก็ไม่น่าจะตายวันนี้เนี่ย มันก็ชุดเหล็กก็เลือดเยอะ แต่ว่าถ้ามีเลือดเด้งนี่คือเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็ไม่น่าจะตายง่ายๆแล้ว แต่ก็เสียดายครับตัวผมนี่คือมันยังไม่ถึงนะ ตอนนี้พรก็ยังอยู่เลเวล สี่สิบห้า เลย แล้วก็ เลือดเด้งมันก็อยู่เลเวล สี่สิบเก้า นะ อีกนิดนึงเดี๋ยวก็ได้ละ แต่ก็เล่นไปครับเรื่อยๆ มาแล้วจ้า แล้วก็มีคนด้วย ฟับ แล้วก็ตัวเปล่า มา แถวนี้ก็คนเยอะครับ เพราะว่า มันก็เป็นเขียวบนนะ คนก็ จะมาเปิดห้องเขียวกัน เดี๋ยวนี้มันก็เป็น quest ที่แบบ อ่า มันต้องเปิดห้องเขียวอ่ะ มันถึงจะได้ระเบิดมา คนก็เลยมาเยอะหน่อย นี่ แถวนี้มีเท้า แล้วก็ไปทำ quest ครับ แล้วก็มา raid บ้านพวกนี้กัน ดูดิ เดี๋ยวไปยิงให้หมดเลย วันนี้ก็ได้มาเล่นในคอมบ้างแล้ว จากที่ไปเล่นในโซนมือถือนี่คือก็ ยังไม่ค่อยได้เลย เฮ้ย อันนี้เพื่อนในทีมเรานี่คือร่วงครับ โดนคนยิงละ วะ ต้องไปดูสักหน่อยละ มา มา อันนี้มีคนเห็นผมละ ก็ฟับ โอ้ย กลิ้งมา โอ้โห damage ก็โคตรน้อย แต่ก็ร่วงไปครับ ก็ป้าง เรียบร้อย ได้ลูกซองมา ไป นี่ไง มีของไหม แล้วก็ ของทั่วไป ผมว่าต้นเกมนี่คืออะไรก็ ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่านะ เพราะว่า มันอันตรายมากครับ บางทีนี่คือโดนลูกซองเม็ดเดียวก็ร่วงละ แล้วก็ ต้อง safe safe หน่อย เดี๋ยวไปหาเดินกับเพื่อนครับ อันนี้ quest ผมก็ใกล้จะได้ละไอระเบิดเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไปทำแป๊บนึง แล้วก็จะได้ระเบิดมา โอ้โหย และโคตรแรงเลยว่ะ ยิงผมเม็ดเดียวนี่คือเลือดเหลือห้า เอาเรื่องจริง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะ ถ้ามีคนมานี่คือเรียบร้อยครับ เลือดก็น้อยด้วย แต่ก็ฉีดยาทันอยู่ มามา แล้วก็เรียบร้อย นี่ อย่างนี้ต้องกดเยี่ยมครับนี่ไง
Nice.
มาแก้มือ เก็บของครับ แล้วก็ได้เป็นลูกซองมา นี่ ว้า นี่ผมว่าเราก็กลับแคมป์ดีกว่านะ ตรงนี้เอาสองกระบอกเลย จักรยานก็เยอะ แต่ก็เก็บไม่น่าทันครับดูดิ มาอีกละ แล้วก็ ต้องรีบยิงแล้วก็รีบไป ไม่งั้นก็ไม่น่าจะถึงบ้านละดูดิ ไปะ แล้วครับ บอกเลยว่าตอนนี้คือเติบโต แล้วก็ ถึงได้ลูกซองมาแต่ก็เป็นของดีนะต้นเกมเนี่ย แล้วก็ต้องการแค่นี้เลยครับปืนลูกซอง ไปเดี๋ยวกลับแคมป์แป๊บหนึ่ง อันนี้ดูสภาพแคมป์ผมดิ ผมว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีคนมาเจาะแน่เนี่ย ประตูก็ยังไม่มีเลยดูดิ แล้วก็ต้องมาเปิดอย่างนี้ ผนังเดียวก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย ของที่เราฟาร์มมาก็น่าจะจบนะ เอาไปครับ เดี๋ยวได้ของแล้วก็ค่อยมาอัพ นี่หลายบอกเลย มาละจ้า เดี๋ยวจะกลิ้งโชว์ไปข้างหลังฟับ นี่ไงโอ้ย มีกลิ้งกลับนะโอ้ย โอ้โหย เมื่อกี้ผมยิงไป damage โคตรเยอะอะ แล้วก็นี่จะเลือดเด้งด้วยเนี่ยไม่งั้นก็
Nice.
น่าจะเป็นพรอับจนนะก็เลยยิงไม่ตายเนี่ย เอ๊ะ อันนี้มาเลยครับ เอาเรื่องจริง ครับฟับ ไล่ก็เรียบร้อย นี่รอบนี้คือ มากับปืนพกกึ่งละแสดงว่า ปืนลูกซองก็น่าจะหมดเลยครับมา อันนี้ข้างหน้าเราครับ มาแล้วจ้า ฟับ และก็ร่วงไปคาประตูด้วย แล้วก็ได้ระเบิดถังมาโอ้ย ผมได้กลเบามาครับเอาดิ แล้วก็เจ้าของบ้านด้วยนะ และเราก็เพิ่งได้ระเบิดมา บอกเลยว่างานนี้คือบันเทิงแน่ ดูดิ นี่ไง เดี๋ยวมาเรดโชว์ มามา อันนี้คือกระเป๋าเต็มละ แล้วก็จะเจาะบ้านครับปะ ผนังเดียวนี่คือเรียบร้อย
Follow me.
เมื่อกี้ประตูมันก็อยู่ฝั่งนั้นแสดงว่า บิวก็นี่อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เจาะไป ได้ระเบิดมาแล้ว โอ้ย แล้วก็ไม่พังด้วยน่าจะเป็นพรครับ ไอพรบ้านถึกเนี่ย โอเค อย่างนี้คือระเบิดบิวสองลูกก็ไม่น่าพอดิ นี่ครับจริงด้วยแล้วก็เหลืออีกนิดนึงก็ยิงไป แล้วก็ป้างโอเค แล้วก็ได้บ้านมาครับเอาดิ เมื่อกี้บ้านนี้ก็เจ้าของบ้านก็ใช้กลเบานะ แสดงว่าบ้านก็น่าจะพอมีของอะ มาดูกัน ในกรรมฐานอะไรก็คอมโพเนนต์ ของทั่วไป แล้วของในบิว มาดูครับฟับ ในลูกซอง มีไม้แล้วก็มีเหล็กนะของทั่วไปเลย นี่ก็มีกล่องไม้อีกนะ ไปดูครับ นี่ มาของก็พอใช้ได้ครับของต้นเกม อย่างน้อยก็ได้จะพอมีของในเตาแล้วก็ของในบิวนะ แล้วก็กลับบ้านดีกว่าครับแต่นี้ก็ของเต็มตัวแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเติบโต มาเดี๋ยวมาอยู่บ้านน้องดีกว่าครับไม่อยากจะกลับบ้านละ ตอนนี้ก็ของเต็มตัวในบ้านเราก็ไกล อยู่บ้านนี้ต่อเลย
Follow me.
ตอนนี้มีคนขี่ม้า แล้วในบ้านก็มีคนครับ ไม่รู้ว่าผมจะโดนท่าไหนกัน อันนี้ผมแกล้งอยู่นะทำเป็นว่าเราไม่เห็นมันครับ แล้วก็ลากยาวไป และมันก็ตามผมมาด้วยนะ จะทำว่าผมติดหินฟึบ มาแน่ ลงมาแล้ว แล้วก็ปังเรียบร้อยครับเอาดิเป็นไงล่ะพ่อหนุ่ม แล้วก็มีคน ไล่ก็นี่ไงไงล่ะ บอกเลยว่าตีนเนียนถ้าเป็นไม่เห็นมันนะแล้วก็ ไปเดินแบบติดหินด้วยครับนี่มันถึงกับลงมาเลย แล้วก็ของฟรีเก็บมาครับ นี่ไง ปะของดีแล้วก็ได้ของมา แล้วก็มาอีกละ แล้วก็ฟับ นี่ไง เฮ้ย ชิบหายละ แต่นี่คือกระสุนลูกซองหมดเลยครับ แต่ยังดีมีอีกสองนัดเนี่ย ไม่งั้นคือไม่ถึงบ้านแน่วะรีบกลับดีกว่า แล้วก็มาถึงละ ตอนนี้กระสุนลูกซองก็หมดแล้วว่ะ อันตรายครับแล้วก็ต้องมีติดตัวนะ เอาใช้แล้วกัน แล้วก็ต้องมีเนี่ย ตอนนี้คือเติบโตจริงแล้วก็มีหลายแคมป์เลย เมื่อกี้มันมีคนมาแถวบ้านครับดูดิ นี่ อย่าบอกว่าจะมาเล่นบ้านเรานะ นี่ที่ผมอยู่บ้านเนี่ย ดูครับว่ามันจะทำอะไร ค่อยๆแล้วก็ฟับ โอ้ย นี่ไงสวย ชิบหายละกระสุนหมด
Nice.
โอเค แล้วก็ได้ลูกซองมาครับแล้วก็ อ่าเป็นชุดกระดูกนะ แต่กระสุนก็ไม่มีเช่นเคยเนี่ย ตอนนี้คือขาดแคลนว่ะ มีแค่ปืนแล้วก็กระสุนไม่มี แล้วก็เก็บปืนครับแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นอีกบ้านหนึ่ง แถวนี้คนก็น่าจะไม่ค่อยมีละเดี๋ยวไปเล่นโซนล่างบ้านครับ นี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือครับ และบ้านนี้ก็ เพิ่งโดนเรดนะ และนี่คือเจ้าของบ้านเลย นี่ไง นี่โอ้ย มีระเบิดถังด้วยได้มาหกลูกเนี่ย ว้า ตอนนี้เราก็มีแค่ลูกซองเช่นเคย เราก็เล่นแค่นี้แหละ แค่นี้ก็หรูเลยครับต้นเกมเนี่ย ว้า แล้วก็
Follow me.
เอาระเบิดให้คนอื่นนะ ผมตัวเปล่าพอเพราะว่า เราจะไปบู๊ไง มา มา
Hi there. Don't shoot.
ตัวนี้คือมาอีกละ เจ้าของบ้านนั้นเนี่ย มามาดีกว่าครับ แต่นี้ก็น่าจะมีแต่พวกเดิมๆเนี่ย แต่ละคนก็ไม่น่าจะเหลือปืนละ แล้วก็ไปดูแถวข้างหน้านี้ต่อ และบ้านนี้คือมีเสียงเท้า แล้วประตูก็ไม่ล็อกด้วย อย่างนี้เสร็จโจร เฮ้ย แล้วก็เรียบร้อยครับเอาดิ โอ้โห แล้วก็ไม่มีปืน อุตส่าห์ดีใจเพิ่งออกมาวะ เฮ้ย เอาว่า แล้วหนียาว แล้วเข้าอุโมงค์อย่างนี้คือเรียบร้อย มันก็ไม่มีทางออกเลยนะ แล้วก็ป้างเรียบร้อย ในอะไรตัวผมก็มีแร่อย่างเยอะเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวกลับไปเก็บแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยไปหาไล่ยิงต่อ ไปครับ ในบ้านของก็เริ่มจะเยอะเลยครับ ดูดิ ไอ้พวกแร่อย่างเยอะเลย เอาเลยว่า ตอนนี้คือข้างหน้าเรา มีตัวยูซี่อะไรก็ อยู่บนบ้านนะ แต่ผมก็น่าจะเนียนอยู่ ไป ดูว่ามันจะลงมาหรือเปล่า แล้วผมก็มาแค่ลูกซองกระบอกเดียว ชุดเกราะก็ไม่มีเนี่ย และคนบนบ้านก็ไม่ได้จะลงมาครับ แต่ก็มีคนอื่นมานะ แล้วก็ฟับ ปังเรียบร้อยโอเคร่วงโอ้ยโอ้โห และมันคือเราเล่นงานผมเลยแล้วดูดิ มันโดดมานะ จังหวะนี้คือผมร่วงแล้วไง ชุบแป๊บ ไอตัวนี้ก็ไปเก็บของเลยเนี่ยตัวที่ผมยิงเมื่อกี้เนี่ย มาละ ไม่รู้จะทันเปล่า จะลองโดดเข้าประตูมันดู แล้วก็ฟับ โอ้ยโอ้โหเล็บปิดพอดีอะเกือบแล้วไง โอ้ยตรงนี้หลายตัวเลย แล้วก็ร่วงหนึ่งครับ ข้างหน้าตัวหนึ่งแล้วก็ อ่า ตรงนี้ตายแล้วนะ โอเค โอ้ยแล้วไกลเกิน แล้วก็น้อยแล้วก็เรียบร้อยครับ มาเป็นไงกันบ้างครับวันนี้บอกเลยว่านัวนะแล้วก็ไปบวกได้แล้วก็หลายคนเลยที่ยิงได้เนี่ยแล้วก็เติบโตด้วยครับได้ของมา แต่ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับผมก็มาแค่นี้ไว้เราก็ค่อยเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละไป